ว้าว 4 อาชีพออกรถ MG Extender ง่ายๆ แบบไม่ต้องใช้เงินสักบาท ไม่ว่าจะเป็น MG Extender กระบะแคป หรือ MG Extender 4 ประตู แบบนี้ก็ไม่ต้องใช้เงินดาวออกรถเลย ง่ายๆเพียงท่านมีอาชีพดังนี้
You are real right now.
ว้าว อาชีพที่หนึ่งชาวไร่ ชาวนา ชาวสวน เกษตรกร กระดูกสันหลังของชาติ เป็นเจ้าของรถ MG Extender ง่ายๆ เพียงท่านมี 1. ทะเบียนเกษตรกร 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. สำเนาบัตรประชาชน 4. สมุดบัญชีธกส. ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่ต้องมี statement ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือน แค่นี้ก็เป็นเจ้าของ MG Extender ง่ายๆ ผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาท
That is you, falling with you.
ว้าว อาชีพที่สองพ่อค้าแม่ขาย ไม่ว่าจะขายของในแผงตลาดสด หรือตามตลาดนัดคลองถม ก็เป็นเจ้าของ MG Extender ง่ายๆ แค่มี 1. ใบเสร็จค่าเช่าแผง 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. สำเนาบัตรประชาชน 4. สมุดบัญชีธนาคารใดก็ได้ 5. ใบเสร็จซื้อของในร้าน เท่านี้ก็เป็นเจ้าของ MG Extender ง่ายๆแล้ว ว้าว อาชีพที่ 3 พนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ ว้าว อาชีพนี้ง่ายมากๆเลยครับ เพียงแค่มี 1. สำเนาทะเบียนบ้าน 2. สำเนาบัตรประชาชน 3. สลิปเงินเดือน หรือใบรับรองเงินเดือน 4. statement ย้อนหลัง 6 เดือน แค่นี้ ก็เป็นเจ้าของ MG Extender ง่ายๆ ไม่ต้องใช้เงินสักบาท
With your twilight, my only, my best. You fall into my love. Let me if you want tonight.
ว้าว อาชีพที่ 4 ข้าราชการ ข้าราชการเป็นเจ้าของรถ MG Extender ง่ายๆ แค่มี 1. สำเนาทะเบียนบ้าน 2. สำเนาบัตรประชาชน 3. บัตรข้าราชการ 4. ใบรับรองเงินเดือน ข้าราชการเป็นเจ้าของ MG Extender ง่ายๆ ไม่ต้องใช้เงินสักบาท ผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาทเอง
Smile on now, me in the dark.
So won't get lost now. To the moonlight.
เป็นอย่างไรบ้างครับกับ 4 อาชีพที่ออกรถ MG Extender คันนี้ และก็คันนี้ฟรีๆ แบบไม่ต้องใช้เงินดาวน์กันเลยทีเดียว รีบๆหน่อยนะฮะ ติดต่อเสือมาได้เลยนะฮะ ที่เบอร์โทร เพจ ตามนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ
Just look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight.